สวัสดีครับ ผมเอลอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยเป็นโรคซึมเศร้าที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับผม แล้วก็ได้ไปพบจิตแพทย์หลายคน แล้วก็ได้รับยาหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดถึงยาที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างได้ผลดีสำหรับผมมาก ๆ เลยครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ยาฟลูออกซิทิน ซึ่งกินแล้วมันค่อนข้างที่จะมีผลข้างเคียงที่แบบว่ามันทำให้ผมไม่คิดอะไรเลยอะไอการที่ไม่คิดอะไรเลยมันก็ดี มันทำให้ไม่คิดถึงเรื่องที่มันกระตุ้นทำให้เกิดโรคซึมเศร้าได้ แต่ว่ามันทำให้การทำงานของผมอะไม่อยากมี <laughs> ไม่อยากมีลมทำงานไปด้วยไปด้วยเลยครับผม คืองานของผมอะต้องใช้คิดว่าต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์พอสมควรเลย content marketing ครับผม มันต้องใช้จินตนาการ มันต้องใช้ใช้สมองในการสร้างสรรค์ผลงานอะแล้วพอกินยาฟลูออกซิทินเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีลมทำงานนะครับผม ผมก็เลยเปลี่ยนยาไปเลย คราวนี้ก็มีโอกาสได้ไปโรงพยาบาลพญาไทพญาไทสองนะครับผม แล้วก็ได้ยาตัวหนึ่งที่เรียกว่าอ่า Tranmed Five นะฮะ เห็นไหม Tranmed Five ยานี้มันมีอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าอืมโคลา Clorazepate ป่ะผมไม่แน่ใจครับผม ผมขอบังชื่อตัวเองก่อนนะครับผม เนี่ย เนี่ยผมไปหาพี่มาจากโรงพยาบาลพญาไทสองจริงๆ ก็ได้ยาตัวนี้มาผมคิดว่าเฮ้ยยานี้มันดีมาก อ่ะอย่างที่อย่างที่เขาเขียนครับผมเนี่ยเขาเขียนว่าเนี่ย กินเฉพาะเวลา <laughs> ไม่เห็นนะ กินเฉพาะเวลาเครียดฟุ้งซ่านอ่ะที่ผมได้กินกับอ่าผมได้ข่าวได้ขอคำแนะนำกับคุณหมอแล้วว่ายาเนี่ยคุณหมอบอกว่าควรกินเฉพาะที่แบบเวลาเครียดอะเวลาเครียดค่อยกินไม่ต้องกินทุกวัน อันนี้คือที่คุยกับคุณหมอนะคนกินเวลาเครียดรู้ว่าตอนไหนเครียดก็กินเลยแล้วมันจะออกฤทธิ์ภายในครึ่งชั่วโมงอ่าแล้วคุณหมอบอกว่าอ่ะอย่างผมก็ปรึกษาคุณหมอว่าเออผมเครียดเรื่องนี้นะแล้วตอนตอนนี้คือผมมีเรื่องเครียดเรื่องใหม่ละผมเครียดเรื่องทำงานเวลาผมจะเข้าประชุมเนี่ยมันค่อนข้างผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะและเขาจะยิงคำถามเราซึ่งแบบงานผมมันก็ก็ค่อนข้างสำคัญอ่ะเนาะแล้วมันเครียดอะเวลาเวลาออกจากห้องประชุมทีไรนี่มันโคตรเครียดเลยแล้วหมอก็ว่าเอองั้นกินยาตัวเนี้ยครึ่งชั่วโมงเลยก่อนประชุมอะรู้ว่าเราจะเครียดละกินยาตัวนี้ไปเลยแล้วผมก็กินยาตัวนี้จริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ต้องบอกว่าเหมือนฟลูออกซิทินนะแต่เอาเป็นว่ามันไม่ได้ทำให้เราขาดแรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอกินแล้วมันก็หายเครียดแล้วก็มันก็ไม่ได้ทำให้เรา ดิ่งอะดิ่งไปกับความแบบ เฉยๆอะคือต้องบอกว่า Fluoxetine ที่ผมกินไปก่อนหน้านี้พอมันกินแล้วมันก็ไม่เครียดไม่เครียดด้วยไม่ไม่มีความสุขด้วยไม่อะไรเลยอะแต่ยาเนี่ยพอกินแล้วรู้สึกว่า เออเราไม่เครียดนะ เราไม่เครียดเฉยๆแต่ว่าเรายังมีอารมณ์ยังมีชีวิตชีวากับการทำงานอยู่ผมก็คิดว่าเออ ยานี้มันเหมาะสำหรับผมละเออ ผมชอบนะแต่ว่าต้องบอกว่าเนี่ย มีมีเต็มเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้กินแต่ว่าจะกินเฉพาะช่วงนี้กินสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งกินเดือนละครั้งเวลาที่มีประชุมใหญ่ครับผมอันนี้คือสำหรับผมนะเพราะว่าตอนประชุมเนี่ยมันนี่มันค่อนข้างซีเรียสค่อนข้างซีเรียสมาก คือต้อง อย่าให้อย่าให้เข้าใจอารมณ์ผมจังเลย <laughs> คือมันค่อนข้างซีเรียสจริงๆเพราะว่า มันเกี่ยวกับพวกรายได้บริษัทอะไรพวกนี้ด้วยเออผมก็กินกินก่อนประชุมแล้วรู้สึกว่ามันได้ผลสำหรับเรามาก ที่ที่บอกว่าได้ผลเพราะว่ามันมีการเปรียบเทียบไงเพราะว่าผมเคยกินยาตัวอื่นมาก่อนพอกินยาพอกินยาตัวอื่นแล้วรู้สึกว่าเออ Fluoxetine มันทำให้เรา ค่อนข้างที่แบบว่าซึม ซึมไม่มีความสุขแล้วก็ ซึม ไม่มีความเครียดด้วยคือคือแบบซึมไปเลยแต่ว่ายาตัวนี้กินแล้วหายเครียดด้วยแต่เรายังมีอารมณ์กับการทำงานอยู่เออผมคิดว่ายานี้มันค่อนข้างได้ผลแต่ถ้าหากถามผมเรื่อง ผลข้างเคียงเหรอผมคิดว่าสำหรับผมนะยาตัวเนี้ยไม่มีผลข้างเคียงกับผมเท่าไหร่ แต่ว่าผมต้องบอกก่อนว่าต้องเตือนก่อนนะร่างกายของแต่ละคนนะไม่เหมือนกันบางคนแพ้ยาตัวนี้บางคนไม่แพ้ยาตัวนี้ผมก็คิดว่ายาตัวเนี้ยไม่มีผลข้างเคียงอะไรกับผมมากเพราะผมไม่รู้สึกอะไรกับมันเลยดังนั้นผมก็คิดว่าเออยาตัวเนี้ยค่อนข้างดีที่สุดสำหรับผมเลยครับ อืมก็ เราจะบอกว่ายาตัวนี้หาซื้อตามปกติไม่ได้นะ ต้องให้หมอจ่ายให้ดังนั้นสมมตินะถ้าคุณไปพบแพทย์อะไรอ่ะก็ลองพูดถึงยาตัวนี้ดูเผื่อเผื่อเขาจะออกออกยาให้คุณถ้าคุณคิดว่ายาตัวเดิมเนี่ยไม่ได้ผล ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดแค่นี้นะครับผม สำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่ผมก็เชื่อว่า เออผมก็ผ่านมาได้ไม่คิดเลยว่าจะผ่านมาได้ตอนนั้นก็อยากจะ ตัวเองเหมือนกันครับผม แต่ว่าเออก็ผ่านมาได้ต้องบอกเลยว่าการกินยาสำคัญมากการกินยาแล้วก็การรับยาสำคัญมาก ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนผมรู้นะครับว่าเป็นคนเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะให้กำลังใจเขาบอกว่าให้กำลังใจไม่ได้แต่ผมคิดว่า กำลังใจก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันผมเชื่อว่าทุกคนก็ผ่านมาได้ผมผ่านมาแล้วทุกคนก็ผ่านมาได้เหมือนกันครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ